เต๋เต๋
ไม้ตีตัดเลย
ตัดล้อไว้
มาแจ็ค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 ไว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 
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
ไปไป
เต๋เต๋
โอ้ยโอ้ย
ไกลจัดไอ้เหี้ย
ตัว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 
ซ้ายแตก ซ้ายหมดดูซ้ายหมด หมดแล้ว
ไม่หล่นหมอ
ดูซ้ายหมดเขาไม่เหลือไอ้นี่แล้ว
ขวาหน้าเฮ้ยหมดแล้วปะ
เหลือหน้าซ้ายเหลือหน้าซ้ายไม่เหลือหน้าซ้ายหน่อยซ้ายหมดแล้วผมยิงหมดแล้ว
ขวาหน้าก็เหมือนจะหมดแล้ว
หน้าก็หมดหน้าก็หมด
หมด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 ปะ
ขวาหมดเอาชน
หมดหมดหมดชัวชัวชัว
ไปหมดแล้วเขาไม่มี
ที่มาด้วยก็โดนนะที่มาด้วยอย่าลืมนะโดนสมรู้นะ
ไปชน ไปชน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 
ไว้แจ็คพี่ตะกูเหรอวะไอ้เหี้ย
แกรถญาติที่เหลือนะตัดรีบตัดให้เร็วรีบตัดให้เร็ว ให้เร็วตัดให้เร็ว
เต๋เต๋
ไม้ตีตัดเลย
ตัดล้อไว้
มาแจ็ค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 ไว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 
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
ไป
เต๋เต๋เต๋
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชน
ชนอย่างนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกระเด็นออกจากรถอ่ะ
โอ้ย ต่อยกูทำไม
ตลอดต่อยด้วยตลอด
ต่อยตลอดต่อยเกินไปเปล่า
ทำไมโอ้โหล้มเลย โอ้โหต่อยหัวผมเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย ต่อยหัวผม
ขอรายงานหน่อย
ตลอดต่อย
ต่อยหัวผม
ต่อยไม่โดน
วันพันวันพัน
โอ้
เฮ้ยอาติขึ้นรถแล้วเปลี่ยนรถแล้วเปลี่ยนไปสาม
ไป ไป
ไปต่อ
ชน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 
3 4 3 4แตกไป2-3 ล้อพี่ที่ผมยิง
ไปไปไปไล่สาม
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
5 3 4แตกหลายร้อยนะ
ไอ้เหี้ย
ตำรวจชนครับตำรวจชนครับ
เออ
สองล้อสองล้อสองล้อ
รีบเกินนี่รีบเกินรีบเกินจริง เฮ้ยตลอดคนหน้าไหนที่มันเลี้ยวหักเลี้ยวมาชนวัวนะ ทำไม
ล้อไหนอ่ะ
หลังขวาหน้าซ้าย หลังขวากับหน้าซ้ายยิงหลังขวาหน่อย
ไม่ใช่ ขวาขวา
ขวาหมดเลย
ขวาหมดคุณจะจริง
สองล้อเหรอ
ใช่
เอาลุงกระเป๋าไปเลยเดี๋ยวให้กล่องครับเมื่อกี้เห็นหน้าซ้ายกระเป๋าไปเลยครับลุง
โอ้โหไอ้เหี้ย601
ขวาสองล้อ
601โอ้โหไอ้เหี้ยตี
เคสเพิ่มแล้วนะรีบ
ไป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 
มึงไหวแค่นั้นแหละ
ไม่เฉยไม่เฉยโทษโทษโทษข้ามไปตรงนี้
เบียดอาวัตที่ความรู้
เขายิง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาวัดไหว
ลงข้างล่างเนี่ยโอเคสวยสวย ตายก็ไอ้เหี้ย
มีเคสใหม่ด้วยนะ533 533
ไปดูที่จุด วางเวลาให้หน่อย แบบเนี้ยแสดงว่าเขาเล่น
มานครมาตี
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยายามตามเขาอยู่แต่ตอนนี้
เหมือนเก่งไอ้เหี้ยโจรนะเหมือนเก่งไอ้เหี้ย
เราไหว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 
แตกได้แตกเลยนะ
พยายามอยู่
รถพี่พยายาม warp จัดเลยพยายาม warp อะรถอะ
ตีเมืองไงพี่ตีเลนตีเลน
ทุกคนมาช่วยหน่อยไอ้เหี้ยเร็วๆให้ทุกคนมาช่วยหน่อย
พี่นะพยายาม
หน้าทางเนี่ยเร็ว
ไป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 
โอเค
ท้ายรถเขานะยิงเขาได้แค่นี้นะทางซ้ายนะ
ไอโซนอยู่นะ
อะไรผมเติมเร่งไหม
ชิดไว้ลงชิดไว้ชิดไว้ลงไว้
เขาพยายามบิดเห็นปะ
นี่เหี้ย
โดนพี่แล้วจะได้กลับมาโดนผม
อุ้ย
ปั๊ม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 
ใจเย็นๆค่อยๆยิงตามมาแล้วโอ้โห48 ล้านคันญาติมาข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไหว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 คุมเกมไม่อยู่สิเน้นสด
เฮ้ยมึงไปไหนบอลมาช่วยหน่อยดิพวกเหี้ย
ชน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 
ชนชนจริงชนจริง
สัตว์ขวาขวาทางขวายิงครับขวายิงครับซ้ายขวา
รถมีขึ้นรถ
ไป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 
ติดบ้านอีก
เข้าบ้าน
แล้ว
เข้าบ้าน
ลากไหวแค่นี้ก็
สองหน่อยขอด้านหน้า
ทางพี่ปูเขาเลี้ยวไม่ค่อยได้แล้ว
เลี้ยวไม่ได้
ไม้หลังไม้หลังเล่นรู้ตัดเลยได้ในทางตรงแล้วตลอฟังเขาได้ทางตรงแล้ว
ไอ้เมงมันรู้เยอะอะ
หน่อยเอาหน่อยบ้านไหนบ้าน
ปั๊มมันบนรางรถไฟอ่ะ
โฟกัสกลับนะโฟกัสกลับเลยมันยิงไม่ได้
ขับเรือ
วิ่งเหี้ยเกือบโดนไอ้เหี้ยเลี้ยวไม่ได้
ตื่นเต้นเฮ้ยมือยันเฉียบไปเหี้ย
ยิงกันต่อนะให้สองที
โจนเจ็บที่เยอะโจนระวังเขาใช้เหลี่ยมทำลายก็ยิงล้อไปเลยคันนั้นน่ะยิงล้อไปเลยเขาวนอยู่จะเข้าบ้านนะ
หลุดบอม
ไปละไอ้เหี้ยราชาบอ
เอานะ
ชนต้นไม้ชนต้นไม้
เขาน้อย deadline
ชนต้นไม้
เขาใกล้เวลา deadline แล้ว
4 ทุ่มครับที่ไหน4 ทุ่ม
ยิ่งใกล้4 ทุ่ม
ไอ้เหี้ย
มีกล่องใช่ไหม
เป็นไปได้ยังไง
ได้สามก้อน
รอดได้ยังไงไอ้เหี้ย
ลุงเอากล่องเอาน้ำมันไหมฮะ
ตำรวจบักเข้ามาคนหนึ่งเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตรงมุมบ้านอ่ะเห็นปะ
อันนั้นปล่อยเขาดิ้นอยู่ครับ
กูไม่มีน้ำมันกูไม่มีน้ำมันเตี๋ยวสมาเตี๋ยวสมากูถูกไปไล่ก่อน
ผมเติมให้
เหี้ย
โอ้ยมันชัดมันชัดเลยเฮ้ยมันชัดเลย
กูขังแล้วกูขังแล้วจุกเข้ามา
ไอ้เหี้ย
สวยเหี้ย
สวยปัดไปปัดไป
เขาระเบิดยังเขาระเบิดยังพอก่อนไทยพอก่อนพอก่อน ฮัลโหลใครวะเนี่ยขอ
ลุงลุงลุง
อ่ะ
ลุงรู้ไหมผมโคตรซวยเลยชีวิตเนี่ยผมบอกเลย
ทำไมอ่ะ
เหี้ยคือตอนแรกผมโดน สุดอุ้มโดน INX โดนอูรุตโดน34
เอโจรอแล้วที่เหลือหน้างาน
ออกหน้าออกหน้าออกหน้าออก
หน้าบ้านออกหน้าบ้านตีออกแล้ว ไม่เป็นไรดูเพื่อนก่อนตำรวจดูเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งไล่อย่าเพิ่งไล่ดูเพื่อนก่อน
ไปออกหน้าบ้านไปออกหน้าบ้าน
ดูเพื่อนดูเพื่อน
คนที่อยู่ข้างในอ่ะช่วยเพื่อนไปก่อน
ไปทางสไปเดอร์
ยังไม่ถึงบ้าน
นี้ไล่ได้ตอนนี้ไล่ได้
ก่อนแล้วค่อยมากลับมาไล่กัน เอาเพื่อนก่อนอย่าเสียเพื่อนอย่าเสียเพื่อน ในทางร้านเกมเก่า
รอบนอกยังไม่ถึงบ้านอ่ะไล่ไปก่อน
อยู่ไหนสามารถ
หน้าโบสถ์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 
สามารถ
ขวาไปทางไอ้ ถังขยะ
กูต้องอุ้มเองใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เลี้ยวขวาตรงเหินขยะ ลงให้ไอ้เหินใหญ่ อยู่เหินใหญ่นะครับ ช่วยเพื่อนนะอย่าให้เพื่อนตายฟรีนะช่วยเพื่อนให้ได้นะในบ้าน
โดนกักไปแล้วพี่โดนยิ้วไปแล้ว
ไม่เป็นไรก็ตีสุดเดี๋ยวตีสุดที่สุดได้เปล่า
ไม่หน้าบ้านมีแค่3-4 คนเองพี่ตอนนี้
ในบ้านเขามีกี่คน
เยอะพี่เยอะประมาณ10 กว่าต่ำๆคือ14 15
เข้าคลองโอยะเข้าคลองโอยะ ที่เหลือถอยออกมาอะไรเคส
จะยืนหน้าบ้านตอนนี้ตำรวจยืนหน้าบ้าน วิ่งไปไกลวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งวิ่งมาวิ่งมาเร็วๆ กินสู้วิ่งมาอย่าไปสน
นะครับหน้าสเตเดียมนะครับ
เร็ว
รถลุงโคตรสวยเลย
หน้าสเตเดียมไปทางสนามบินวนกลับไปทางโอยะ ขึ้น3 ล้านขึ้น3 ล้าน วนกลับมาทางไฮเวย์เหลืองเขียว โจเจอ ไม่ไปทางเหินเขียว เหินเขียวลงตรงผับนะโจขึ้นใหม่ เหินยาวเลยตรง ปั๊มข้างสนตรงทางหลังสน โอเค แท็กไปเลย หลุดอยู่นี่ก็แท็กหลุด
เฮ้ย
แท็กหลุดนะแท็กหลุดอยู่ดีก็หลุดเองงง
สวยจังลุง
ไม่เห็นรถขี่เลยว่ะ
รถอะไร
รถคันนึงอะพี่ไม่รู้ว่ารถอะไรอะ
สีเทาสีเทาอะไรสีเทา
เจอเหมือนใหญ่เหมือนใหญ่ ไปลงหลังตึกแดง พยายามปั๊มอยู่ ไปทางตึกลุง ไปทางตึกลุงไปทางตึกลุง รถหัวเลี้ยวซ้ายไปทางสาราจีน แต่ผมไม่เห็นแล้วเห็นล่าสุดแค่นี้เอง
เจอแล้วอุโมงค์หลังโรงพยาบาลไปทางหลังสอนอพี่เม้งพี่เม้งหลังสอนอหลังสอนอ
ดูแล้วกำลังไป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 
หายวับไปแล้ว
เหรอตกคอเลย
หายแล้วพี่หายแล้ว
เกมวาร์ปเหรอ ถูกปะ วาร์ปวาร์ปวาร์ปผมวาร์ปกูตกคอเลย
สีนี้แม่งคืนถนนจริง
กูอยู่ไฮเวย์ไฮเวย์ พี่เป็นไงวะไฮเวย์ไฮเวย์โรงพยาบาล
ตอนนี้ผมอยาก
ข้างโรงพยาบาลเลย
คือผมอยากรู้ว่าตำรวจที่อยู่หน้าบ้านเจ ออกมาหมดหรือเปล่า
มีคนบางคนโดนเก็บไป
โดนกักตัวไปด้วยออกไม่ทัน
เยอะไหม
เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เก็บอะไร
บังครับมีไหม
ไอ้เหี้ยเกือบเกมตั้งแต่ลูกกูแตก300ไอ้เหี้ย
ลุงเรียกอะไรครับ
ลุงเห็นผมสับออยแบบนักกีฬานักเตะบอลป่ะเห็นป่ะ ลุงเห็นผมสับออยแบบนักเตะบอลป่ะ
ถ้าตำรวจเขาจับมึงเขาจับมึงไปนานแล้วไอ้เหี้ย
ผมสับออยอยู่ไงตบตากรรมการไงโอ้ยตำรวจต่อยผมเลย
เนี่ยไอ้ฝั่งตรงข้ามได้ใบแดงไปแล้ว
กระสุนยัง reload bug อยู่ปะ
ไม่มันต้องรอมันต้องรอใช่มันต้องรอ
พี่ผมเรียกใบแดงเลยนะไอ้เหี้ยกรรมการไม่ยอมแจก
เรื่องทิพหาย
ไม่เว้ยมันคือมันจังหวะตอนที่มันชนกูอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงกู2ล้อมันยิงกู3ล้อแต่ว่ามันไม่ยอมแจ้งเว้ยไอ้เหี้ยโดนกูอ่ะ เกือบซวยแล้วไอ้เหี้ย
เอาลุงไปเปลี่ยนล้อมาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ลุงเปลี่ยนล้อเชี่ยหล่อจัด
อยากขับแบบนี้บ้างดิสโม่ขับเบื่อ
เช
ถ้าแตก3ล้อนะมึงเตรียมตัวกูถอนหายใจแล้วตั้งแต่2ล้อที่มันยิงแบบไอ้เหี้ยเฉยไม่ฉลาดด้วยมันยิงขวาซ้ายขวาซ้ายหน้าซ้ายไอ้เหี้ยมันจะเอารถกูขับไม่ได้เลยเว้ยไอ้สัตว์นั่นมันตีนจัด
โดนล้อหน้าหมุนขับไม่ได้แล้วลุงเลี้ยวไม่ได้โคตร
ไม่ถ้าเอาหลังขวาหลังขวาหน้าซ้ายอะขับไม่ได้
ที่อยากได้
อยู่ในบ้านนะอาร์สี่อยู่ในบ้านนะครับ
เลยว่ะ
เหี้ยตำรวจไม่เหลี่ยมไป
มี3 4ออกแล้ว
ออกไปทางซ้ายเลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นว่ะ เฮ้ยสวยลงสวยจัดไปฝึกมาไปฝึกมาไปฝึกมา ไปทางสุสานไม่ผ่านทางเทนนิสไปแล้ว
ที่มันรถผมมันดิบ
ไปทาง ข้างถ่ายหนังไปทางตึกลุกไม่เลี้ยวซ้ายไปทางไอ้ขยะ เข้าหน้าถ่ายหนัง ชมต่อไปทางเหินขยะนะครับไปทางเหินขยะ อยู่เหินขยะแล้วเลี้ยวขวาเหมือนเดิม step เดิม เข้าเหินขยะนะครับเข้าเหินขยะ โชว์ไปนิดนึงว่ารถแรง ลงไฮเวย์อย่างสวย ไฮเวย์โรงพยาบาลนะครับ ไปทางด้านหลังโรงพยาบาล ซอยลุง step เดิมเขา step เดิมเขา
พี่ผมเจอแล้ว
ซอกลุงซอกลุง
พี่ผมเจออีกเคสหนึ่งอยู่หน้าบ้านสาว
ไปช่วยเคสก่อนไปนู่นเลยไป
ตอนนี้อยู่ไหนพี่
ที่อาร์สี่ที่กำลัง ช่วยอะไรนะ
เคส553ได้แล้ว
นี่ครับคุณหลุดไปทางอาร์สี่ไปแล้วนี่ครับ โอเคช่วยต่อ
อย่าแรง เชี่ย หลุดโลกไอ้สัตว์
พี่เม้งมันตีกันมีการตีกันตรงนี้ปะปั๊มภูทรอ่ะ มาเต็ม
ลุงครับลุง มีข้าวกับ สบู่ หรือเปล่าลุงขอนะครับขอหน่อยเลข624ครับ
แน่เขาแอบมาเป็นดารา TikTok อยู่ข้างบนก่อน
ที่อยู่บนตึกใช่ไหมพี่
บน stadium บน stadium
thank you
เขาได้ยิงฮอไว้เขาได้ยิงฮอ
อยู่พี่ด้านที่ไม่เอากุญแจแล้วผมพี่
เจอหน้าสอง
ได้อยู่นี่หลังพี่หลัง
เขานั่งคนเดียวเขาลบอยู่เฮ้ยเหินขึ้นมาสักคนนี่เนี่ย stadium มา
ได้
เหินมาบีบเขาหน่อย เขาเล็งฮอไอเคอยู่
อีกกี่นาทีเอิร์ดอ่ะ
เขาจอดแบบพุทธแคปอยู่ว่าจะเอายังไงดีวะ
กี่นาทีเอิร์ดอ่ะ
อีก นิดเดียวครับลุง
กี่นาทีอ่ะ
อีก10
เขายิงแล้วเขาไม่คิดแล้วเฮียเขายิงให้ทันเขาไม่คิดแล้วเขายิงมึงอยู่ไอเค
ยิงไม่โดนมันเกิน90เนี่ยตอนเนี้ยจะอยู่โดนแล้ว เกือบขึ้น
เขาไม่คิดแล้วเขายิงแล้วเขายิงแล้ว ไม่เขาเล็งอยู่เขาเล็งอยู่เขาจะเอากูให้ได้เขาจะเอากูให้ได้เขาจะเอากูไปเคได้เขาเล็งอยู่เขาเล็งอยู่
กี่นาทีนะ
ไม่ถ้าเกิดกูล่วงด้วยกูก็ตายก่อนมึงนะ
อีก10 กว่า
10 กว่านี่20อ่ะ
กูใส่เครื่องดำน้ำแล้วกูใส่เครื่องดำน้ำแล้ว ไปเอาละ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ขึ้นไปแล้วถึงไหมจะไป
ชีวิตผมโคตรสวยเลยลุง
ใช่เหรอ
ใช่
เกือบรอดแล้วนะกูสองล้อไอ้ตำรวจมัน
คือตอนแรกผมโดน R50 ไปลุง พอเหินลงมาพลิกใช่ป่ะพัง เขาไปเอา RX อุ้มต่อ RX พังขึ้นไอ้รถไอ้ของนั่นแหละ สีต่อ
เขาเล็งอยู่
พังปุ๊บขึ้น3 4ต่อ
ไม่ถึงว่ะไหนว่าตอนนั้นเหรอ
ดวง คือดวงผมอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้เหรอติ๊กต็อก
ผมไม่ไปโคตรไกลเลยนะจริงๆผมควรจะเก็บตั้งแต่เดิมนั้นแล้วนะ
อย่านะอย่ายิงนะยิงสวนนะยิงสวนนะ สวนนะ
เหิน ลงพังหลายรอบแล้วลุง
อย่านะอย่านะ
ดวงผมอ่อนจัดเลย
มาเขาวนมาหาแล้วเขาวนมาหาฮอ รีบขึ้นมาพักพื้นด่วนเลยฮอจะไม่รอดเร็วแกเขาล่าฮอเลยเนี่ยไม่ใช่ฮอล่าเขาเนี่ยกูบอกก่อนเลยเนี่ย
4สเตเดียมพี่
เตรียมเหินง่ายๆเนี่ย
ไหนอะ
เฉยไปไหนอะตัวเหินสเตเดียมกูอะ
เรียกไม่มีใครขึ้นได้ป่ะผมขึ้นได้นะ
เฉยอยู่ในบ้าน
ขึ้นเลยผมจำมุมไม่ได้ว่ะ
ผมขึ้นได้หรอก
เงียบไปเฉยปกติมันพูดมากกว่านี้ เฉยน่าจะนอนอยู่
สเตเดียมใช่ป่ะข้างบนได้
ตำรวจต้องกดดันต้องกดดันไม่งั้นไม่ได้เวลามันเดินเรื่อยๆเวลามันเดินเรื่อยๆตลอเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย
เหลืออยู่5 นาที
เหินกันเลย ไม่ลองไม่รู้ถ้าเรา ไอ้นี่เว้ยเราต้องพลาดบ้างไม่งั้นเราไม่เป็น
เขา
เอาเว้ยเอ้ยเอ้ย ข้างหลังเราข้างหลัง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 
ตำรวจเขาล่าตำรวจ
โอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เขาชนเองเขาชนเอง เขาลงแล้วลงทางหน้าสเตเดียมลงหน้าสเตเดียม ตรงลงเหล็กตรงลงเหล็กตรงลงเหล็ก ไปต่อไปต่อ ไปทางอูไปทางอูไปทางอู
แม่งแม่นจัด
ไปทางอูนะครับทางอูอยู่ผ่านอูแล้ว ถึงทางแยกเขากำลังเลือกไปทางสลัดจีน สลัดจีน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 เยาวราชบ้านเฮา ผ่านแล้ว
เดินหน่อยเหี้ยขอเดินหน่อย
ลุกลุก
ไป
ถ้าเขากักหมดไม่ให้ออกนะ
ที่มันเหลือนิดเดียวอ่ะ
ไม่ได้อยู่ขับได้อยู่
ได้เอาไปเอาดิเอาต้องเอาต้องเอา โอ้ญาติรอหน้าบ้านเป็นล้านบอกเลย
รอตลอมาครบก่อนนะเดี๋ยว
เข้าบ้านไปแล้ว ในบ้านมีประมาณ10
E85 เต็มถัง E85 เต็มถัง E85 เต็มถัง
อันนี้จูนแล้วใช่ไหม E85
จูนแล้วกูเพิ่งจูนมานะแจ่มโทรบอกว่าวันนี้เลิกใช้น้ำมัน E20 นะเป็น E85 แทน
แต่ล่าสุดน้ำมันขึ้นอีกแล้วครับคุณลุง แม่งเพิ่งลงไป2 วันขึ้นอีกแล้ว ลงเพื่ออะไรอ่ะอ๋อผมกินในใจดังไปไหนเชื่อทีครับ
ลุงเหลือไม่นานแล้ว
เลิกตามกูให้ทันเนี่ยไอ้หนู ครับ
เขาจะเอานะลุง
ตามกูให้ทันเนี่ยไอ้หนู
เต็มไหมเต็มถังไหมมาดียัด
ซ่อมด้วยแป๊บนึงครับ
แล้วซ่อมมาแล้วซ่อมแล้วเออว่ะเออว่ะ
มาดิลุงมาดิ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 
กูได้เหินใหม่แล้วนะเดี๋ยวโชว์เหินให้ดู
เดี๋ยววะ
จะเข้ามาไม่เข้าอ่ะลูก
ไม่รอออกพร้อมลุง ไอ้ก๊อฟมึงลงดิก๊อฟมึงลงดิเดี๋ยวกู1-1ก่อน
เย็ด วันแมนสคอตอ่ะ
ครับ
นออยู่มีสอนออยู่
เขากำลังจะออกเขากำลังจะออกเขาออกแล้วไปทางสไปเดอร์ไปทางสไปเดอร์
ท้ายหลังแตก
สวยวนเข้าบ้าน
ยังไงก็กลับบ้านอีกทีเริ่มเล่นวางเลยเริ่มเล่นวาง
แตกแล้ว
ลงตำรวจลง
ไทย
เล่นให้เป็นให้ฉลาดเอาลูกซองยิงไอ้
เติมเอง
ลุงเลย6160
601 601
ตำรวจเอานะตำรวจเอานะ
ไปม่วงออกไปเล่นบ้าออกไปเล่นดิผมดูแลประตูให้
ดูหลังให้หน่อย
ล้มหนึ่ง
นี่แหละคือการสับ
ออกหลังบ้านออกหลังบ้าน ออกหลังบ้านเฮ้ยออกไปอวนไปหน้าบ้านอวนไปหน้าบ้าน แล้ว
ไปยิงตัดไปยิงตัดไปยิงตัด
ตำรวจชนเขาตำรวจชนเขาให้เขาซ่อมตำรวจชนเขาเต็มเลย
ไป
กิ้งเป็นลูกข่าง
ชนดิไอ้ควายเอ้ยมึงจะชนทำเหี้ยอะไร
เขาซ่อมก่อนตำรวจ
ก็ลุงค้างไง
กูไม่ได้ค้างกูกำลังเองตัวอยู่ไอ้สัตว์เอ้ยวู้ไอ้เหี้ย
แล้วลุงไม่ชอบเหรอ
กูจะรอให้มันมาช่วยกูไง จะดึงเวลาไงควายมีสมองป่ะไอ้เหี้ย
ก็นึกว่า
ทวงอยู่ไอ้สัตว์กูทวงอยู่
อ๋อโอเคลุงสับออยแบบนักกีฬา
เพราะคุณไม่ใช้
เหี้ย โคตรโง่
ไปทางสไปเดอร์ไปทางสไปเดอร์
ตำรวจมันไปจอดดูลุงอย่างนั้นนะ
ดูเพื่อนตายหมดเลย
ผมงงว่ะเฮ้ยตำรวจน้องอะไรอ่ะ
รอรับหน้าบ้านรอรับ
สไปเดอร์ตำรวจชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซ่อมไม่เขาซ่อมครับไม่ซ่อม
ตำรวจจอดดูลุงเฉย
หน้าบ้านรับเอาหน้าบ้าน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไปทางข้างหน้าร้านเกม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 
มันเป็นอะไรที่ดีครับ
ไปทางหน้าโบสถ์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 ไอ้เคเร็วๆเค
วันที่แบบว่า
กลับไปเข้าซอก
ลงตัวครับสุดๆไปเลย
ซ่อมไม่บอกใคร เดี๋ยวขวา
นอนหลับสบายครับ
อยู่ในซอก
ไปเลย
เหินขยะเหินขยะ
โคตรสวยมึงอะไอ้เหี้ยจริงๆ34กูมาช่วยไม่ทันนะเว้ยยังบอก
เหินขยะไปทางเหินขยะเลี้ยวขวาเข้าเหินขยะเหินต่อเหินเขาเหินโชว์แน่นอน นั่นแน่ drop ลง drop เบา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 อู๋เกือบไม่รอดเกือบสวยกว่าสวยไปทางตึกรุ้งเอ้ยไม่ใช่ตึกที่สี่ตึกที่สี่ ทะลุตึกที่สี่ ไปทางหน้าตึกปูนหน้าตึกปูน เดี๋ยวไปทางหลังกลาดไม่ ไปทางปั๊มโอยะ ผมต่อเข้าคอเข้าคอ
ชนอะไรวะ
เขาจะเหินข้ามไปอยู่กันนี่ แน่ อยู่บนตึก เขาซุนนะเขาซุนนะอยู่ตรงอุบนี่นะหน้าอุบนี่นะ
โอ้ยบอกอยู่บน
ไปทางหลังไปทางหลังนี่หลังไอ้ กลาด ไปทางบริษัทตี
เดี๋ยวครับลุง
จาน
ไปทางหน้ากลาด
กี่วิเนี่ยอีก10 กว่าวิลุง
เขาชนกับใครไม่รู้วนเขาวนอยู่ในตึกแดง มันจะขึ้นตึกแดง ขึ้นตึกแดงนะขึ้นตึกแดงขึ้นตึกแดง
ทราบ
มันจะวนลงวนลงด้านหลังวนลงด้านหลังหรือวนขึ้นวะไม่ชัวร์ไว้วนขึ้นหรือวนลง
ไปแล้วครับยังครับลุง
ด้านหลังวนอยู่ด้านหลัง เหมือนจะขึ้นเหมือนจะขึ้น ว่ะ นี่เหินแล้ว ก็วะไม่รู้ว่าต้องมาเห็นก่อนอ่ะ เขากำลังขึ้นกำลังขึ้น ไอ้เผื่อเป็นคนเหม่อไงเราต้องดูก่อนดูให้ชัวร์ เขา วนลงข้างหน้าวนลงข้างหน้าวนลงข้างหน้า หรืออยู่ชั้น4วะนั่นหรืออยู่ชั้น4ไม่แน่ใจอ่ะ
อยู่ชั้น4ผมอ่ะ
กูมองไม่ได้อ่ะ หลายชั้นเหลือเกิน
อยู่บนหัวเอ้ยอยู่ข้างล่าง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่ชั้น3อยู่ชั้น3กูเห็น
เข้าไหมครับ ก็หายไปแล้วครับพี่
ไม่ต้องทำหน้าที่ก่อนเว้ยถ้าไม่เขาก็จะมอง
ไปไล่ให้ได้ไล่ให้ได้
ทำหน้าที่ก่อน
เข้าบ้านเราค่อยขอ
ใช่เขาเข้าบ้านเราค่อยขอ
เดี๋ยวยิงตัดยาง
ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนชั้น5อยู่ชั้น5อยู่ชั้น5เหินลงตรงตึกปูนไอ้โหข้ามไปฝั่งนู้นเลยว่ะฝั่งไอ้ ข้างตึกแดงเลยอะ ไปอีกฝั่งเลยอะไปทางบริษัทอาตี๋อะ ไปหลังตึกแดงนะครับไปหลังตึกแดง มีคน วนกลับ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  อยู่ข้างบนไฮเวย์ตรงไอ้ตรงข้ามโรงพยาบาลอ่ะเหินลงไปทางไอ้ไม่เลยไม่เหินไม่เหินไม่เหินตรงซอยลุงซอยลุง ตรงซอยลุงนะครับ วนอยู่ตรงตลาดเวียนหัวเนี่ย โอ้ ตึก24ตึก
ว่าไงกาวาว
แดงไปแล้วผ่านหน้าตึก24ไปทางสารจีน
น่าจะกลับบ้าน
อ่าฮะ
เขามาแค่ล้านสอง
คลักก็เยอะเหลือเกิน
โอเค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 
ชายไหมเนี่ย
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
ตอน
ไป โอยะโอยะโอยะ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity.